รู้หรือยังคะในกระเป๋าสตางค์ของเราควรจะมีเงินขวัญถุงนะคะหลายๆคนก็ถามมาว่าเงินขวัญถุงคือเงินอะไรนะคะเงินขวัญถุงคือเงินที่เขาอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเราเพื่อที่จะคอยดึงดูดแบงค์อื่นๆเข้ามานั่นเองนะคะนั่นคือวันนี้กลับไปเช็คกระเป๋าสตางค์นะคะว่ากระเป๋าสตางค์ของเรามีเงินขวัญถุงไหมนะคะนะคะนั่นคือครูมีเคล็ดลับมาบอกนะคะให้เราไปหาแบงค์ร้อยนะทุกคนนะแบงค์ร้อยสีแดงค่ะเพราะสีแดงเป็นสีแห่งการดึงดูดเราควรจะมีแบงค์สีแดงไว้ในกระเป๋านะคะนั่นคือห้ามใช้ห้ามปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ของเราไม่เหลือเงินนั่นคือเราควรจะมีเงินขวัญถุงนะคะนี่ค่ะควรจะมีแบงค์ร้อยสีแดงและก็ลงท้ายด้วยเลขแปดนะคะทุกคนนะตรงเลขท้ายนี้ควรจะลงท้ายด้วยเลขแปดเพราะเลขแปดเป็นเลข infinity ที่จะคอยดึงดูดแบงค์อื่นๆมาแบบไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะอ่ะแล้วเรามีแบงค์สีแดงแล้วเราก็มาพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะอ่ะมีแบงค์สีแดงคือแบงค์แห่งการดึงดูดแล้วก็ ให้มีแบงค์ห้าสิบค่ะทุกคนหาทำไมเราถึงมีแบงค์ห้าสิบเพราะแบงค์ห้าสิบมันจะมีรูปเรือสำเภาค่ะทุกคนหานะคะที่แบงค์ห้าสิบจะมีรูปเรือสำเภานะคะมีความหมายว่าถ้าเราพกพาเรือสำเภาไว้ในกระเป๋าสตางค์เขาจะเป็นเรือที่ดึงดูดขนเงินขนทองเข้ามาหาคุณนั่นเองนั่นคือควรจะมีแบงค์ขวัญถุงเป็นแบงค์ห้าสิบเพราะเป็นแบงค์ที่มีรูปเรือสำเภาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เอามาพบเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้เช่นกันค่ะแล้วก็ควรจะมีแบงค์สีเขียวนะคะทุกคนเห็นไหมและทุกแบงค์ไม่ว่าจะเป็นสีแดงแบงค์ห้าสิบสีฟ้าหรือสีเขียวต้องมีลงท้ายด้วยเลขแปดนะคะเพราะเลขแปดเป็นเลข infinity นั่นเองนะคะสีเขียวมีความหมายว่าสีเขียวเหนียวซับค่ะเมื่อเงินเข้ามาแล้วจะออกยากนั่นเองนะคะนั่นคือเรามีเงินขวัญถุงแล้วเราก็มาพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ซ้อนกันแบบนี้นะ ทุกคนหาให้เราซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะแบบนี้นะคะแล้วเราก็รวมกันแบบนี้ แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะนี่คือเงินขวัญถุงที่ห้ามใช้นะคะเพราะถ้าเราไม่พับแบบนี้เราจะอาจจะเผลอเอาหยิบไปใช้ก็ได้จึงทำให้เงินของเราในกระเป๋าอาจจะหมดก็ได้นั่นคือเงินขวัญถุงคือเงินที่ห้ามใช้เพราะเขาจะเป็นเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเราและจะคอยดึงดูดแบงค์อื่นๆเข้ามานั่นเองแล้วก็แต่ละใบแต่ละแบงค์แต่ละสีก็มีความหมายของเขานะคะนี่คือเงินขวัญถุงนะกลับไปเช็คกระเป๋าสตางค์ว่าเรามีเงินขวัญถุงหรือยังถ้ายังไม่มีนะคะรีบหาเลยนะคะแบงค์เหล่านี้มาไว้ติดไว้ในกระเป๋าสตางค์นะเขาจะคอยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าของคุณนะคะนี่คือเงินขวัญถุงค่ะ